มือที่สามนี่สำคัญ
ท่านรองคะหากจะต้องมีการสลายการชุมนุมนี่ได้เน้นย้ำจากทางตำรวจจะยังไงไหมคะ ว่า
เป็นโจทย์ที่ต้องทำตามกฎหมายนะ
วิธีการ
เรื่องจะปฏิวัติเรื่องกฎอัยการศึก มีใครประกาศได้บ้างไหมตรงเนี้ยมีไหม หรือใครจะประกาศนี้ได้ในเมื่อผมไม่ประกาศแล้วใครจะประกาศ
ว่า
วันที่ 25 เนี้ยครับเรามีการเตรียมแผนที่จะรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมไว้ยังไงบ้าง
ก็ดำเนินการตามพรบชุมนุมสาธารณะฮะเหมือนทุกครั้งนะฮะ
ก๊าซน้ำตาเนี่ย มันเป็นอันตราย มากๆนะซึ่งเหมือนกับเป็นการประทุษร้ายประชาชน อย่างรุนแรงมากๆเลย
การแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ นะครับ จึงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทางตรง นะครับที่รัฐบาลไปแก้ยิ่งแก้เห็นไหมฮะยิ่งบานปลายยิ่งแก้ไปเดือดร้อนสถาบัน ผมไม่พูดย้ำนะว่าหลักมันผิดเพราะอะไรผมอธิบายเชิงสังเคราะห์มันผิดตั้งแต่แรกมาแล้วก็พยายามดึงดึงดึงลากกันมานี่แหละ พอเข้าสู่วันที่1กรกฎาคมก็ผิดซ้ำเอาพวกตัวเองเข้ามาเกมเปลี่ยนเลย ทำให้สถาบันเดือดร้อนทุกอย่างไปโกโซบิ๊กพลิกไปหมดเลย นะครับตอนนี้ สิ่งที่เราเห็น มันก็เห็นเชิงปรากฏการณ์คือเมื่อมีหลักขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของเพื่อไทยเอามาแถลง นะครับเอาคนเจ็บเข้ามามันสะท้อนให้เห็นว่าพรรคการเมืองนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้นะครับคงหนีไม่พ้นตอนนี้ก็พรรคเพื่อแมวหรือพรรคเพื่อไทยของเขาเนี่ยนะฮะ ก็ออกมาเปิดตัวแล้วนะให้การสนับสนุนม๊อบเอาม๊อบที่ได้รับบาดเจ็บ นะครับออกมาแถลงข่าวให้คนของเขาซึ่งเป็นหมอซึ่งเคยอยู่ร่วมกับม๊อบถูกแจ้งข้อกล่าวหาไม่เกี่ยวเป็นหมอมาดูแลม๊อบสุดท้ายก็มาเปิดตัว กลางพรรคเขาเลยนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ทั้งหมดก่อนนะวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจ ทั้งเพื่อไทยทั้งพลเอกประยุทธ์ทั้งพลเอกประวิตร
การข่าวมือที่สามนี่เป็นยังไงบ้างคะท่านรองเรื่องมือที่สามอะค่ะเพื่อไม่ให้เกิดการป่วนระหว่าง กลุ่มการ
เราก็ต้องระวัง เรื่องมือที่สามนี่สำคัญ
ท่านรองคะหากจะต้องมีการสลายการชุมนุมนี่ได้เน้นย้ำจากทางตำรวจจะยังไงไหมคะ ว่า
เป็นโจทย์ที่ต้องทำตามกฎหมายนะทำตามกฎหมายทำตามหลักสากล
วิธีการ
นะ
แต่ว่าระดับของการดำเนินการตามกฎหมายเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาตำรวจ มีการชี้แจงว่าได้ทำตามกฎหมาย แต่ทางฝั่งผู้ชุมนุมก็มองว่า มันก็เป็นการกระทำที่รุนแรงเกินเหตุ
ก็ต้องก็มันกฎหมายว่าไงก็ว่าตามนั้นนะ เราก็ทำกำชับตำรวจไปตามนั้นนะ
นะ เป็นการชุมนุมที่บอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพเพราะนั้นสิทธิภาพก็ไม่ใช่สงวนให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันก็สามารถชุมนุมได้สองฝ่ายสามฝ่ายแล้วแต่แต่จะต้องไม่ตีกันนะตี ก็ผิดทั้งหมดนะ เป็นการชุมนุมที่บอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพเพราะนั้นสิทธิภาพก็ไม่ใช่สงวนให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันก็สามารถชุมนุมได้สองฝ่ายสามฝ่ายแล้วแต่แต่จะต้องไม่ตีกันนะตี ก็ผิดทั้งหมดนะ รัฐบาลพยายามที่จะให้เกิดความสงบให้มากที่สุด นะก็ต้องคำนึงถึงว่าห่วงเจ้าที่เขาบ้างเจ้าที่ก็ถูกกระทำเยอะเหมือนกัน เขาก็มีครอบครัวเหมือนกันมีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะเขาจึงไม่ทำอะไรไง นะเว้นแต่ ถ้ามัน ฝ่าฝืนมากๆเขาก็รับไม่ได้ยอมไม่ได้นะเพราะเขาจำเป็นต้องรักษากฎหมายนะ เพราะฉะนั้น คือดูเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทำอะไรก็ดูจะผิดไปทั้งหมดอะนะ ถ้าไม่มีเจ้าที่มีตำรวจเขาทำงานแล้วใครจะทำอ่ะใช่ไหม คือบางครั้งก็เหมือนกับต้องการปะทะผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่ปะทะกับเจ้าที่ก็ปะทะกับคน สองฝ่าย มันมีเคยบทเรียนมาแล้วนะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นใครจะเป็นแกนนำก็ต้องรับผิดชอบดูแลให้ได้นะครับควบคุมให้ได้แล้วกัน ต่อไป PPTV ไหนใคร จะได้จำได้ที่ไอ้ที่ถามตลอดเลยถามสองอันละมาละ ฮะเป็นตัวใหญ่เขาเลยฝากมาเหรอ นะพยายามนำคนเสื้อเหลืองมาขึ้นไหวผมไม่ต้องพยายามหรอกมั้งคนเขาก็คิดเองก็ได้มั้ง นะ ผมคิดว่าเราจะสงวนไว้อย่างเดียวว่ากลุ่มนี้ได้กลุ่มนี้ไม่ได้กลุ่มนั้นมาได้กลุ่มนี้มาไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูแล้วกัน นะหลายอย่างออกมามันก็ดูได้ว่า มาได้ยังไง นะแล้วสิ่งของข้าวของมาแสดงออกกันมาอย่างไง นะไม่ว่าในเรื่องของการใช้ เครื่องเสียงเครื่องแสงสีตีกรอบมายังไงนะ เพราะฉะนั้นก็ดูทั้งสองฝ่ายแหละนะ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ม๊อบชนม๊อบเพื่อสร้างเงื่อนไข ผมเป็นรัฐบาลผมเป็นนายกผมไม่อยากให้คนไทยต้องมาฆ่าแกกันอีกเรื่องจะปฏิวัติเรื่องกฎอัยการศึก มีใครประกาศได้บ้างไหมตรงเนี้ยมีไหม หรือใครจะประกาศนี้ได้ในเมื่อผมไม่ประกาศแล้วใครจะประกาศ ฮะใครจะประกาศ เธอประกาศเองได้เหรอหรือคนที่มากล่าวอ้างอันนี้ประกาศเองได้ นะ ก็ไม่เห็นมีใครจะประกาศ จะชอบจะหาเรื่องให้ ระดมคนมากันอยู่นั่นแหละ สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้รับทราบคือพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานที่ดินนะจำนวนมากให้กับหลายหน่วยงานด้วยกันเดี๋ยวให้ โฆษกแถลงนะในรายละเอียดนะครับก็เป็นการพระราชทานที่ดินให้ ส่วนราชการที่หรือสถาบันศึกษาสถาบันการศึกษาที่ใช้อยู่แล้วเดิมได้ใช้ต่อไปนะ แล้วก็อันที่สองก็คือในเรื่องของการเพิ่มเนื้อที่ให้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวรายละเอียดฟังจากโนรีซักถามเอาเอง นั่นคือสิ่งที่ ผมได้เข้ารับพระทานเมื่อคืนนี้ร่วมกับ เก้าหัวหน้าส่วนราชการที่ไปรับพระราชทานมา ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าแล้วกันไม่ได้มีการย้ายที่อะไรต่างทั้งหมดอย่างที่มีการกล่าวอ้างมาว่าจะย้ายที่เอาที่มาให้ใหม่ไม่ใช่เลยเป็นที่เดิมที่อยู่ทั้งสิ้น ก็มูลค่าสูงกว่ามวลสูงมากนะครับในปัจจุบัน นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงให้กับ พวกเรา
ว่า
วันที่ 25 เนี้ยครับเรามีการเตรียมแผนที่จะรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมไว้ยังไงบ้าง
ก็ดำเนินการตามพรบชุมนุมสาธารณะฮะเหมือนทุกครั้งนะฮะก็อย่างที่นำเรียนหลายครั้งนะก็ขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ยปฏิบัติตามพรบชุมนุมสาธารณะและกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
เบื้องต้นมีการประเมินไว้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะมีแนวโน้มมีการใช้ความรุนแรงไหมเพราะว่าเหมือนกลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้มีทั้งสองฝ่ายเขาก็จะเข้าไปเคลื่อนไหวในวันที่ 25 เหมือนกัน
เป็นเรื่องความรุนแรงเนี่ยไม่ได้เกิดจากเจ้าหน้าที่แน่นะฮะก็ต้องถามผู้ชุมนุมนะฮะก็อย่างที่ขอความร่วมมือกับผู้ชุมนุมว่าก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะ
ถ้าสมมติว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปในพื้นที่สองกลุ่มพร้อมกันเราจะบริหารจัดการยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุกระทบกระทั่ง
อะไรนะฮะขอถามอีกครั้งครับ
สมมุติว่าถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมสองกลุ่มเข้าไปในพื้นที่พร้อมกันเราจะมีการจัดการหรือบริหารยังไงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุกระทบกระทั่งเหมือนในวันที่ 17 ที่ผ่านมา
ก็ต้องพยายามนะฮะป้องกันไม่ให้เขากระทบกระทั่งกันนะครับ อย่างวันนั้นเนี่ยวันที่ 17เนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยปล่อยปละนะฮะ ถ้าเกิดเรามีพยานหลักฐานว่าวันนั้นเนี่ยที่มีกลุ่มมวลชน2กลุ่มมาเนี่ยก็จะเกิดสถานการณ์รุนแรงเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการขับรถ บรรทุกกำลังพลนะของตชดเนี่ยไปขวางนะฮะ แล้วก็ในรถ บรรทุกกำลังพลของตชดเนี่ยก็มีรอยกระสุนอยู่หลายรอยนะฮะก็ซึ่งกำลังดำเนินคดีอยู่นะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ไม่ได้พยายามป้องกันนะฮะพยายามป้องกันแต่เจ้าที่ตำรวจเนี่ย ในการควบคุมฝูงชนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าที่ตำรวจไม่มีอาวุธนะฮะเพราะว่าผู้กำกับกำชับมาเรื่องการใช้ไม่ให้ใช้อาวุธนะฮะ
อย่างของวันที่ 25 เนี่ยครับ จุดที่ไปชุมนุมเป็นเขตพระราชฐาน ตรงนี้เราจะมีมาตรการเข้มข้นขนาดไหนครับในการป้องกัน
ก็อย่างที่นำเรียนฮะก็ตามพรบชุมนุมสาธารณะก็ให้อำนาจเท่าไหร่ก็ทำตามนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดสถานการณ์การข่าวหรือการชุมนุมเนี่ยเราพิจารณาว่าอาจจะเกิดอันตรายนะฮะหรือว่า ทำให้ทรัพย์สินเสียหายเลยก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อาจจะออกข้อกำหนดนะฮะสำหรับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางทีมโฆษกเนี่ยเขาก็จะออกแถลง
ก๊สน้ำตาเนี่ย มันเป็นอันตราย มากๆนะซึ่งเหมือนกับเป็นการประทุษร้ายประชาชนอย่างรุนแรงมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อยากเรียกร้องนะว่า รัฐบาลนะนายกรัฐมนตรี ตำรวจ ไม่ควรจะทำอย่างนี้ กับประชาชนอีกนะฮะต้องเลิกใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นในการจัดการกับประชาชนที่มาชุมนุมกันโดยสงบโดยสันติ โดยปราศจากอาวุธนะฮะและการที่ตำรวจออกมาชี้แจงนะฮะบอกว่า ตำรวจก็ได้รับผลกระทบเท่าๆกับ ประชาชน ไม่จริงเลยมันเป็นการพูดที่ประชาชนหัวเราะกันทั้งประเทศเพราะว่ามันฉีดมาจากฝั่งตำรวจตำรวจก็อาจจะได้รับมีละอองบ้างอะไรบ้างนิดๆแต่ว่าน้ำผสมสารเคมีแก๊สเนี่ย มันมาโดนประชาชนกันอย่าง เต็มๆเลยฮะจนมีผลเนี่ยที่กระทบที่เห็นกันเนี่ย ได้ชัด
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็น พลเอกประยุทธ์นะก็พูดถึงเรื่องของการรัฐประหารพลเอกประยุทธ์ก็บอกไม่มีผมก็เรียนมาแล้วว่าไม่มี นะครับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจก็คือพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็บอกไม่มีเรื่องการจะประกาศพรกฉุกเฉินจะประกาศพรกความมั่นคง กฎอัยการศึกเนี่ยจะเป็นยังไงนะพลเอกประยุทธ์ก็เขาก็ไม่ได้เป็นคนเขาต้องเป็นคนประกาศใครยังเป็นคนประกาศล่ะนะก็สรุปแล้ว ก็ยังไม่มีการรัฐประหารเนี่ยผมเรียนไว้นะครับ ตอนนี้ก็มีการวิตกมือที่3ตั้งคำถามว่าไปบุกทำไมทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ที่น่าสนใจ นะครับในประเด็นวันนี้เลย ที่พรรคเพื่อไทย นะครับก็รู้อยู่แล้วพรรคของใครนะครับก็มีการเอาคนเจ็บมาแถลงกลางพรรคเพื่อไทยเลย นะครับแล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีกับตำรวจ นะตำรวจก็ชี้แจงในกระบวนการใช้ กฎหมาย นะออกมาอย่างที่เห็น ในเชิงปรากฏการณ์ก็เห็นว่าเนี่ยมีคนเจ็บนะ มีคนเจ็บนะเราเห็นมีคนเจ็บ 2เราเห็นแล้ว นะครับมีคนเจ็บเกิดขึ้น นะฮะ แล้วก็มี คนที่รับความเดือดร้อนจากการฉีดรดน้ำเกิดขึ้นนะ เราเห็นแล้วว่าพรรคเพื่อไทย นะเปิดหน้ามาหมอที่เคยถูกแจ้งข้อหาว่าไม่เกี่ยวเลยเป็นผู้สมัครเดิมของสสของเพื่อไทย นะก็โผล่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวพรรคการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้อง คราวนี้เอาคนที่มีบาดแผลทั้งหมดอ้างว่าป่วย ถูกทำร้ายจากเจ้าหน้าที่มาแถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยเลย อันนี้คือเราในเชิงปรากฏการณ์เราเห็น วิเคราะห์ก็บอกเอ๊ะตำรวจไปทำแบบนั้นทำไมตำรวจทำไมใช้ความรุนแรงแบบนั้นยังไงในเชิงงานวิเคราะห์ถูกไหมครับคนก็มองอย่างนั้นว่าเนี่ยก็ตอบโต้ตำรวจเนี่ยตำรวจจะได้ ปรามตำรวจตำรวจจะได้ไม่สลายการชุมนุมตำรวจจะได้ไม่จับในการบุก ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตำรวจจะได้ไม่ดำเนินการจะได้ไม่เกี่ยวข้อง นะตำรวจก็จะได้ปล่อยให้บุกเข้าไปนะก็ปล่อยข่าวลือว่ามีการไปขนสไนเปอร์ลงมาจะมาจัดการม๊อบอย่างนั้นอย่างนี้นะมีการจะใช้มาตรา112ละมีการเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด9คน เพนกวินก็ยอมรับว่าจริงนะได้รับคำจด เขาเรียกว่าโทรศัพท์จากตำรวจมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ในข้อหามาตรา112อันเนี้ย ในเชิงงานวิเคราะห์เนี่ยเราก็คงบอกได้ ตามนี้วิเคราะห์ว่าสถานการณ์มันคงเข้มงวดเข้าไปแล้ว สถานการณ์มันคงตึงเครียดไปแล้ว สถานการณ์มันคงลำบากมันคงแย่ไปแล้ว นะเราคงเห็นเชิงงานวิเคราะห์มากขึ้นอันนี้เราคงเห็นเชิงงานวิเคราะห์มากขึ้น นะครับงานวิเคราะห์ดังกล่าวเนี่ยก็คงต้องยอมรับ นะครับว่างานวิเคราะห์เนี่ย เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นโดยทั่วไปเราจะเห็นงานวิเคราะห์ทั่วไปตามที่เห็นในเชิงปรากฏการณ์ แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ต่างกันนะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ หุ้นส่วนจำได้ไหมครับหลักผมเคยเรียนไว้ตลอด นะครับหลักมาจากดูไบ นะครับสั่งงานมาจากดูไบผ่าน2พรรคการเมือง วันนี้เห็นหรือยัง ชัดเจนยัง พรรคการเมืองไหนบ้าง นะที่ผ่านมานะพจมานไปกราบพระบาท นักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่บอกว่าจบแล้วนะความขัดแย้งในประเทศไทยจบแล้วผมบอกไม่จบ นะเดี๋ยวเขาจะขับเคลื่อน2พรรคการเมือง เขาจะขนคนเสื้อแดงเข้ามาเป็นไงขนคนเสื้อแดงมาหรือยัง เป็นไง เขาเปิดหน้าเอาพรรคการเมืองเอาคนเจ็บ มาแถลง ประเด็นคือคนเจ็บเหล่านี้เนี่ยเป็นใคร เป็นผู้ชุมนุมใช่ไหม ที่ละเมิดคำสั่งของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเขามีคำสั่งไปแล้วว่าให้ระงับยับยั้งให้ออกจากพื้นที่ มีการเอากำลังเข้าไปปะทะทำร้ายเจ้าหน้าที่ใช่ไหม ในทางกลับกันมองดูอ๋อเจ้าที่กำลังตามหาคนเหล่านี้เลยออกมาเปิดหน้าแบบนี้ เจ้าที่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้ทันทีเลย นะครับ เพราะถ้าไม่ได้กระทำความผิดคงไม่โดนน้ำฉีด เพราะถ้าไม่กระทำความผิดคงไม่มีการบาดเจ็บขณะนี้ต้องมีการปะทะกับทางเจ้าหน้าที่เท่านั้น อันนี้เจ้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาได้เลยในทางกลับกัน นะครับแต่ ในเชิงงานสังเคราะห์เราเห็นไม่ใช่เหรอ ว่างานนี้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง โอเคอนาคตใหม่ก้าวไกลก้าวหน้าอะไรเราก็เห็นละโอเคอันหนึ่งละ ตอนหน้านั้น มีคนว่าโอ้ยไม่เกี่ยวหรอกอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไงเอาเนี่ย เป็นไง บอกเสื้อแดงไม่เกี่ยวคนละพวกเสื้อแดงมีคนละกลุ่มเอาเจ้าไม่เอาเป็นไงวะเนี่ย เป็นไง เห็นชัดหรือยัง นะฮะชัดอย่างที่ผมเรียนไว้ในเชิงงานสังเคราะห์ไหม งานสังเคราะห์กับงานวิเคราะห์มันต่างกันนะครับ งานสังเคราะห์ คืองานที่สรุปไปแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ก็เรียกตัวแปรต้นในเชิงวิชาการที่เหลือเป็นตัวแปรตาม ตอนนี้ ตัวแปรตามคืออะไร ตัวแปรตาม ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น การเคลื่อนไหวการชุมนุมการบุกการรุกการตีการทำร้ายการปะทะฝั่งพลเอกประยุทธ์ก็ใช้หลักนิติรัฐแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีจับปล่อย พอเลยเวลามาการเมืองมันมีเวลาของมันจะไปใช้หลักเดิมจับปล่อยไม่ก็ปล่อยมาเลย จับก็กลัวจะไปกลัวบุกคุกนะ ก็เลยปล่อยมาเลยปล่อยมันก็ไม่สนก็บุกเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หลักที่พลเอกประยุทธ์ทำอยู่เนี่ยเคยเกิดขึ้นในปี 2553 จนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานครหลักคิดนี้เคยเกิดขึ้นมาและใช้มา ในฮ่องกงปัจจุบันฮ่องกงยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาม๊อบได้ หลักนี้มันผิด ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ม๊อบผมไม่ใช่คำว่าปราบม๊อบ พอหลักผิดปุ๊บเนี่ยมันก็ go so big อย่างที่เห็นเพราะอะไรมันแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ การแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ นะครับ จึงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทางตรง นะครับที่รัฐบาลไปแก้ยิ่งแก้เห็นไหมฮะยิ่งบานปลายยิ่งแก้ไปเดือดร้อนสถาบัน ผมไม่พูดย้ำนะว่าหลักมันผิดเพราะอะไรผมอธิบายเชิงสังเคราะห์มันผิดตั้งแต่แรกมาแล้วก็พยายามดึงดึงดึงลากกันมานี่แหละ พอเข้าสู่วันที่1กรกฎาคมก็ผิดซ้ำเอาพวกตัวเองเข้ามาเกมเปลี่ยนเลย ทำให้สถาบันเดือดร้อนทุกอย่างไปโกโซบิ๊กพลิกไปหมดเลย นะครับตอนนี้ สิ่งที่เราเห็น มันก็เห็นเชิงปรากฏการณ์คือเมื่อมีหลักขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของเพื่อไทยเอามาแถลง นะครับเอาคนเจ็บเข้ามามันสะท้อนให้เห็นว่าพรรคการเมืองนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ตอนนี้ เขาเปิดอะไรเขาเปิดเสื้อแดงมาก่อน1วันจากนั้นก็เอาคนเข้าพรรคเขาเลย ก็รู้อยู่แล้วพรรคของใคร ชัดไหม นี่คือการเมืองฮะ ผมบอกมาตลอดว่าเด็กเยาวชนเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมือง ชัดเจนยัง เด็กเยาวชนเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น นะครับการเป็นเครื่องมือทางการเมืองจึงบอกให้เห็น นะครับว่าเครื่องมือทางการเมืองนั้นเกิดอะไรขึ้น นะครับสถานการณ์ทางการเมืองนั้น เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับถ้าเราดูในเชิงปรากฏการณ์เราก็จะเห็นเชิงปรากฏการณ์ นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์โดยไม่รู้ว่า งานสังเคราะห์หรือความจริงมันคืออะไรมาทำไมจึงเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้เพราะผมเคยอธิบายตลอดการเมืองมันเหมือนการเดิน หมากรุก นะครับการเดินหมากรุกนั้น มันจะมีหลัก ในการเดินนะครับถ้าไปดูเฉพาะเนื้อในกระดานเราก็จะเห็นในการเดินแต่เราไม่เห็นว่าคนวางสถานการณ์หรือคนกำหนดสถานการณ์เขาวางอย่างไร ตอนนี้ไปถึงจุดไหนแล้ว นะฮะไปจุดถึงการเผชิญหน้ากันแล้ว พลเอกประวิตรก็หวั่นมือที่3ผมบอกแล้วไงฮะ step ต่อไป ในการต่อสู้ทางการเมืองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เมื่อ ปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิด ก็เข้าสู่อุดมการณ์เมื่อเข้าสู่อุดมการณ์ปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือการเคลื่อนไหวทางการเมือง การเคลื่อนไหวทางการเมืองมันก็จะมี step ในการเคลื่อนไหว ในเชิงทฤษฎีคือหนึ่ง นะการเคลื่อนไหวแบบสงบสันติอหิงสาในระยะแรกต่อมาจลาจลต่อมาวินาศกรรมต่อมาเป็นการก่อการร้าย มันจะมี step เกิดขึ้นตามลำดับ จึงมีการวิตกว่าจะมีมือที่3มือที่3ที่พลเอกประวิตรหมายถึงมันมือเขาหรือมือเรานะครับพลเอกประวิตรก็ถามนักข่าวก็ไปถามว่าจะเกิดความรุนแรงไหมถ้าเกิดความรุนแรงจะทำไง พลเอกประวิตรก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงทำไมรัฐบาลกลัวเกิดความรุนแรง แต่คนที่อยากให้เกิดความรุนแรง คือคนที่กำหนดสถานการณ์ เขาต้องการความรุนแรง ยั่วยุให้เกิดความรุนแรงให้มากที่สุดเขาเดินกลยุทธ์เนี่ยคือกลยุทธ์การยั่วยุยั่วยุยั่วยุเขาทำอะไรไม่ได้หรอกเขายั่วยุยั่วยุให้เกิดความรุนแรง ให้เกิดคนเจ็บให้เกิดคนตายมากๆซึ่งจะได้เป็นเงื่อนไข หลักคิดนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยปี 2553 เมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงปี 52 และ 53 จนเป็นที่มาของคำพูดวาทกรรมที่ว่า 99 ศพจำได้ไหมครับ จึงเป็นวาทกรรมซึ่งตอนนั้นเนี่ยปี 52 53 คนที่มาเคลื่อนไหวเป็นเด็กอยู่เลย นะ เป็นเด็กบางคนเป็นวัยรุ่นอยู่เลย10 กว่าปีที่แล้วนั้นก็อายุ10 กว่านะ11 12นะ ถ้า20 กว่าบางคนก็ 7-8 ขวบอยู่เลย นะครับ สิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับเกมการเปิดหน้าของพรรคเพื่อไทยที่เอาแถลงกลางพรรคการเมืองมันคงเป็นคำตอบแล้วล่ะ ว่าการเมืองตอนนี้ เปิดหน้าชนกันแล้วมีพรรคการเมือง2พรรคการเมืองอย่างที่ผมเรียนไว้เห็นไหมผมสร้างกันมาเลยนะครับในการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองเดินฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาพรรคซ้ายพรรคขวาเขาใช้กลยุทธ์เขาเรียกว่ากลยุทธ์การเดิน2ขานะครับพรรคซ้ายพรรคขวาพรรคหนึ่งเป็นพรรควัยรุ่นพรรคหนึ่งเป็นพรรคคนแก่ถึงเวลาก็จับรวม นะครับในการต่อสู้ถามว่าเกมนี้ เขาชนะไหมไม่ชนะหรอก ฟันธงเลย คือจับหลักได้แบบนี้ไม่มีทางชนะหรอก เราเห็นหลักเนี่ยการรวมพลครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ถนนอักษะมันถนนแห่งความพ่ายแพ้ นะครับ แล้วก็ทำมาแล้วปี56และปี57ชุมนุม2หนก็แพ้ คราวนี้มาอักษะอีกแพ้อีก นะจนมีการเปลี่ยนชื่อถนนใหม่ไม่เป็นถนนอักษะ เพราะมันถนนแห่งความพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2คือกลุ่มอักษะกับกลุ่มสัมพันธมิตรไง นะครับไปประชิดวังหวังว่าจะข่มขู่นะในวังโน่นนี่นั่นก็เป็นแนวคิดของนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่บอกว่าวิธีการคือต้องจัดการตรงนี้ต้องจัดการสถาบันต้องข่มขู่ก็เป้าหมาย2ประการ นิรโทษกรรม นะครับ แล้วก็1นิรโทษกรรม นะครับ2นะฮะ ก็เพื่อที่จะวัตถุประสงค์ นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองกลับบ้านทั้งครอบครัวนะแล้วก็ให้พวกตัวเองได้มามีอำนาจในการปกครองหลักแค่นี้ที่เหลือก็เป็นเครื่องมือทางการเมือง ไกลมีลูกมีหลานไม่บอกด้วยนะฮะยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันมีแค่นี้ถ้าเราจับหลักมันได้คุณจะเห็นปรากฏการณ์เนี่ยออกมาเรื่อยๆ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 ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าเดี๋ยวมีเสื้อแดงมาฮะคอยดูดิเขาขนเสื้อแดงมาเขาเอาทัพหลวงเขาแต่หลวงได้แค่นี้แหละเขาไม่มีกำลังพอหรอกเป็นไงฮะออกมาปุ๊บก็ไม่มีกำลังพอ ผมบอกให้ล้านหนึ่งเลย ตอนนี้หมื่นยังไม่ได้เลย นะฮะมันคงเห็นว่ามันไม่มีกำลังอ่ะ มันเห็นจากไหนเป็นม๊อบในมือถือ นะครับเป็นม๊อบในโซเชียลมีเดียทำไมหลอกตัวเอง คิดว่าคนจะมาเยอะแยะจ้างสสขนคนมันก็ไม่ได้ ไม่สังเกตแล้วฮะการชุมนุมครั้งนี้แกนนำเสื้อแดงไม่มี นะฮะคนเก่าๆไม่มีใครมาเลยมันเข็ดขี้เข็ดเยี่ยวกันแล้ว นะครับคนมาไอ้พวกมาปากดีมามีไม่กี่คนละ กำลังหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นตามระยะ นะครับโอกาสในเชิงสถิติจะเกิดความรุนแรงไหมมันน้อยแล้วล่ะ มันน้อยแล้วล่ะ นะครับเพราะทางการเคลื่อนตัวของดวงดาวมันเปลี่ยนไป นะครับเอาละ ผมเรียนในเชิงงานสังเคราะห์นะพวกเราคงเห็นอะไรมากขึ้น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 ตามเวลาแล้วล่ะ จากนี้ไปมันเป็นยังไง รัฐบาลถ้ายังแก้ไข ที่ปลายเหตุ ใช้หลักนิติรัฐเหมือนทำเมื่อ2เดือนที่ผ่านมานะครับมันทำไม่ได้ละ นะครับเพราะ timing ของการเมืองมันมีจังหวะ มันจะเข้าสู่ห้วงสุดท้ายละ มันต้องเข้าห้วงสุดท้ายละเมื่อตัดสินใจปล่อยแกนนำมาเขาก็รุกบุกตีเขาไม่บุกก็ไม่ได้เพราะเขาสู้เขาก็ติดคุกเขาไม่สู้ นะฮะ เขาก็ติดคุกนั่นหมายความว่าโอกาสสู้แล้วมีโอกาสที่จะรอดคุกก็ยังมีอยู่คือนิรโทษกรรมในภายหลังเนี่ย เขาจึงจำเป็นต้องสู้ต้องเข้าใจหลักของเขาก่อนนะไอ้พวกแกนนำเนี่ย บางคนบอกว่าโอ๊ยต้องไปคุยแกนนำคุยคนนั้นคุยไม่ต้องไปคุย พวกนี้เดินตามเกม เดินตามเกมหมากในกระดานน่ะมันก็เดินตามเกม จะบิดเบี้ยวไปทางไหนก็มีคนอื่นมาแทน นะครับไม่เข้าสู่เป้าหมายสูงสุด มันคือความลึกซึ้งทางการเมือง ความลึกซึ้งทางการเมืองสิ่งเหล่านี้ก็คงจะทำให้ พวกเรา นะครับได้เห็น ปรากฏการณ์ทางการเมืองมากขึ้น นะครับเอาล่ะ รู้จักแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์ของรัฐารู้จักคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาจงรู้ซึ้งคำว่าราชาธิปไตย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พงขอรับ กำลังเป็นเยาวชนขอรับ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ครับ ขอพระองค์อายุเจริญยิ่งยืนนานครับครับผมเป็นเยาวชนมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ครับ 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 ครับชื่ออะไรความจริงครับ ครับ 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 กระหม่อมในนามของพระสงฆ์นิกรชาวภาคใต้ขอเป็นกำลังใจให้พระองค์ด้วยครับ ครับขอรับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งขอรับ
ไม่เสียดายชีวาข้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมาย
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิ หกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชมลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำรา หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชมลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ